สวัสดีครับ พันลำ สอสมหมายครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็ สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสมัยครับ
อยู่ที่เดิม มีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมหรือมั้ง
มีแฟนศักดิ์ครับ
อืมก็เพื่อพี่ๆในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ สามสิบเอ็ดครับสามสิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นน้องนะสี่พลัง
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อยกับน้องแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเกมต่อยน้องมายัง
ก็ดูครับมวยเข่ามวยเข่าครับ
เขามวยสไตล์ วันนี้เจอรุ่นน้อง
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ไปที่ตะวันเอ้ย
ตะวันนาป่ะ
ตะวันนานะครับ
อืมวันนั้นต่อยกับ
ฉัตรเพชรนะครับ
เปงมั้ง
ชนะเลยครับ
วันนั้นเบียดเท่าไหร่ต่อยอยู่ร้อย
ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกครับ
วันนี้ต่อยร้อยสิบหกเนาะเมื่อกี้เข้าชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับ ครับ
ผ่านเรียบร้อย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
กิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยได้ครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
วันนี้เต็มที่ครับวันนี้ครับ
อ่ะเอาชนะนะ ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม
โอเค